สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Baby Monster World ช่องที่จะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับน้องๆเบมอนให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ คลิปนี้อาจจะมาอัปเดตความเคลื่อนไหวของน้องๆเบมอนต่อจากคลิปที่แล้ว จากเมื่อวันก่อนเบมอนได้เป็นแม่หญิงการะเกดอยู่เมืองกรุง เมื่อวานนี้ก็ออกเดินทางครั้งใหม่ไปทะเลไทยกันแล้วค่ะเลิศไหมล่ะพวกเรา เบมอนเก็บแลนด์มาร์คสำคัญของไทยไปให้ครบทุกที่กันเลย ซึ่งในคลิปนี้อาจจะขอบรรยายทีละคลิปไปนะคะ ไม่ได้เรียงลำดับเหตุการณ์ว่าไหนเกิดก่อนหลังแบบเป๊ะๆนะ ไม่ซีเนาะ
Okay.
มาเริ่มที่คลิปแรกที่มีคนแชร์ในโลกออนไลน์ เป็นตอนที่น้องๆเบมอนอยู่ที่ท่าเรือแหลมบาลีไฮพัทยาใต้อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี เป็นท่าเรือริมอ่าวที่ทอดยาว น้องๆมาที่นี่เพื่อข้ามฟากไปเกาะล้านกันค่ะ ในคลิปเด็กๆเบมอนทุกคนยิ้มแย้มแจ่มใสหัวใจเบิกบานสดใสกันมาก ทักทายแฟนๆตลอดทาง น่ารักที่สุด แฟนๆที่มารอต่างตะโกนเรียกชื่อน้องๆกันใหญ่ อย่าเรียกว่าตะโกนตะคอกไปเลยดีกว่าค่ะ แบบคลั่งรักน้องมาก HARAM RUKA ชิกิหันกลับมาเป็นทับหลัง โบกมือไปตลอดทาง แฟนคนหนึ่งตะโกนเรียก AHYEON AHYEON ก็กลับหันหลังมาทำท่าสรังเง และทำท่าสะใจเย่เย่เย่บิ้วแฟนคลับสุดๆ แฟนๆก็กรี๊ดกันใหญ่เลยชอบใจ เจ้าชิกิก็กรี๊ดตอบกลับไปเอง โอ้ยเป็นโมเมนต์ที่ม่วนจอยที่สุดเลย พอไปถึงเกาะก็มีคลิปที่แฟนคลับแอบถ่ายน้องชิกิต้ากำลังโพสท่าถ่ายรูปด้วยค่ะโหยขนาดถ่ายจากมุมไกล ยังเห็นจริตตัวลูกบิดไหล่สวยไม่แพ้ใครเลย ต่อมาเด็กๆก็เปลี่ยนชุดพร้อมลงน้ำแล้วยืนเรียงกันถ่ายคอนเทนต์ที่ริมทะเล แต่ละคนน่ารักไม่ไหว ใส่ชุดสดใสสมวัยที่สุด ยืนจับมือเรียงกันเจ็ดคนนับขนาดทูเซตแล้วเอาเท้าเตะน้ำทะเลแบบแกล้งๆประหนึ่งว่าเราจะก้าวไปสู่วงการเพลงด้วยกันก็ไม่ปาน โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยแล้วข้างหลังมี banana boat สองลำด้วย นึกว่าจะได้เห็นเด็กๆเล่น banana boat เหมือนคอนเทนต์พี่สาวแบล็คพิงซะอีกนะคะ แต่มีคลิปที่แฟนๆปล่อยออกมา กลายเป็นว่าเบมอนพายเรือวนไปค่ะ เรือลำที่หนึ่งมี RORA และ ASA อยู่บนเรือ เรือลำที่สองมี HARAM และ AHYEON ส่วนเจ้าชิกิต้า RUKA และภริตาทำหน้าที่เป็นช่างภาพค่ะ เจ้าชิกิยืนตรงฝั่งซ้ายของคลิปนะคะ ตั้งใจถ่ายพี่ๆที่อยู่บนเรือมากวิ่งไปวิ่งมาดุกดิกดุกดิก ส่วนน้องภริตาก็ยืนข้างๆกับพี่ RUKA คอยถ่ายรูปให้เพื่อนๆเหมือนกันพาริถักเปียสองครั้งแล้วเอาแว่นคาดผม ลูกคุณหนูคุณใจมาก ต้องบอกว่าตั้งแต่ก้าวเท้าลงหาด ออร่าของเบมอนมันกระจายไปทั่วทั้งผืนทะเลเลย ขาวผ่องเปล่งไม่ไหว แดดไทยก็แดดไทยเหอะ สู้ออร่าออใจของเบมอนไม่ได้จริงๆ เด็กๆแต่งตัวทำผม costume แต่ง accessory ได้เหมาะกับการมาทะเลมาก น้ำทะเลของฉันกลายเป็นหวานเจี๊ยบไปเลย และอีกคลิปก็เป็นคลิปเดินลงน้ำ น้องชิกกิจูงมือพี่ AHYEON เดินลงทะเลด้วย แฟนคลับที่เจอน้องๆบอกว่าน้องๆกำลังจะขึ้นเรือเพื่อไปดำน้ำกันค่ะ อีกคลิปเป็นคลิปตอนที่เด็กๆกำลังเดินเข้าหาด แฟนคลับก็บอกอีก น้องๆออร่าไม่ไหว ซึ่งนำทีมโดยภริตาและชิกิต้าเดินคู่กันมาเลยค่ะ และพอถ่ายทำคอนเทนต์เสร็จ เด็กๆก็เดินกลับเข้าฝั่งแบบสะบักสะบอมมาก เป็นเอ็นดูหนูลูก ลูกสาวทั้งเจ็ดของฉัน โถโถโถ เดินเอาผ้าเช็ดตัวคลุมหัวเรียงกันมาเลย เหมือนลูกเป็ดน้อยเปียกน้ำ นำทีมโดยพี่ RUKA อนนี่พี่ใหญ่ ตามมาด้วยน้องๆที่เหลือ คือพอลองเทียบภาพขาไปกับขากลับ before and after โอ้ยเอ็นดูแต่ละคน ความลมพัดแรง ผมเผ้ายุ่งเหยิงไปหมด ลงน้ำตัวเปียกไปหมด แต่ยังไง ความสวยก็ยังคงเป๊ะคงเส้นคงวา น่ารักทะลุกล้องแฟนคลับกันไปเลยค่ะ AHYEON ไม่ห่มผ้าเช็ดตัว แต่ RUKA กับเจ้าชิกิห่มถึงหัวไปเลยจ้า เลยมีคนทวิตแซวว่า พี่ AHYEON บอกอีกหกสาวว่า พวกเราต้องไม่ทำตัวเด่นนะ แล้วอีกหกคนบอกว่า โอเค โอเค ที่แปลว่าห่มผ้าเช็ดตัวลายฟ้าขาวแบบเด่นเป็นสง่าไปเลยจ้า โอ้ยฉันชอบมุกนี้ฉันขำ ยังไงพี่สาวชาวไทยก็ได้รู้กิจกรรมของเด็กๆล่วงหน้าไปแล้วนะคะ ถ้าคอนเทนต์ Official ออกมาเมื่อไหร่ พวกเราจะต้องจะต้องยังคงตื่นเต้นและ hype น้อง ประหนึ่งว่าไม่รู้มาก่อนเลยว่าเด็กๆไปทำอะไรที่ไหนกันมาบ้าง
Okay.
แต่กว่าจะถึงเวลาปล่อยคอนเทนต์จริงๆ ฉันว่าตอนนั้นก็ตื่นเต้นอยู่ดีแหละ ยังไงพวกเรามารอดูคอนเทนต์เบมอนบุกไทยด้วยกันนะคะสำหรับวันนี้แอดลาไปก่อนรักเพื่อนๆมากมายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะบ๊ายบาย